ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์ข้อคลอง วันนี้ได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นเนื้อทรายทอง โรยผงตะไบ ทองคำ โรยผงตะไบทอง บางสะพาน แล้วก็โรยผงตะไบนาคโรยผงตะไบเงิน นะครับ พิมพ์นี้สร้างในยุค สมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ขึ้นของราชในปีพ.ศ. 2411 นะครับ ที่เขาเล่าต่อกันมานะครับ ว่าสร้างให้กับเจ้านายนะครับ คนที่เป็น เจ้านายในยุคนั้นนะครับ แล้วพระพิมพ์นี้ ก็ได้นำมวลสารที่แตกต่างกันไป เพราะว่าพระสมเด็จวัดระฆัง ท่านได้สร้าง พระ หลายยุคนะครับหลายยุค นะครับ สร้างครั้งหนึ่ง ก็จะมวลสารก็แตกต่างกันนะครับแม้แต่เนื้อปูนก็จะแตกต่างกัน นะครับแต่ก็มีผงพุทธคุณนะครับผงวิเศษคือก็จะมีผงหลักอยู่ครับแต่ก็บางองค์ก็มีเพิ่มขึ้นมา บางรุ่นก็เพิ่มขึ้นมาบางรุ่นก็ไม่มีนะครับแตกต่างกันนะครับ ที่เล่าต่อกันมานะครับ ผงหลักของท่านก็มีพระกำแพง แล้วก็มีพระกำแพงพระซุ้มกอนะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับพระ กุลานทุ่งเศรษฐีนะครับ ท่านได้เดินธุดงค์ในยุคนั้นไปเยี่ยมญาติท่านก็ได้นำพระ กุพระแตกหักนะครับท่านได้มองเห็นว่าพระแตกหัก พระซุ้มกอพระเม็ดขนุนพระ หลายๆพิมพ์นะครับเป็น มีพุทธคุณ ครบด้าน ท่านเลยนำมา แล้วมาโขกมาบดมาตำเพื่อเป็นส่วนผสมนะครับในยุคนั้น แต่ก็ได้นำดินโป่งดินวิเศษหลายๆที่นะครับได้มาเป็นส่วนผสม แล้วก็ได้นำอ้อยมาเป็นส่วนผสม ได้นำน้ำมันตังอิ้วมาเป็นส่วนผสมนะครับแล้วก็ได้นำ ผงเปลือกหอยหลายๆชนิดนะครับ ได้นำมาเผา มาบดมาตำ มาเป็นปูนเป็นส่วนผสมปูนหอยนะครับปูนเปลือกหอย แล้วก็ ผ้าห่มจีวรพระพุทธรูป ท่านก็ได้นำมาเขียนอักขระลงวิชาอาคมแล้วก็มาฉีก เป็นเส้นใยฝ้าย ได้นำมาเป็นส่วนผสมนะครับ แต่สร้างแต่ละยุคก็จะไม่มีไม่เหมือนกันนะครับบางรุ่นก็ไม่มีนะครับ แล้วก็ใบเสมาเก่าท่านก็ได้นำมาตำบดเป็นส่วนผสมนะครับ 8 หยกเก่าที่มีคนนำมาถวายเช่นหยกกวนอู ท่านก็ได้นำมาบดมาตำมาโขลกมาเป็นส่วนผสม เศษอาหารที่ท่านเหลือจากฉันท่านก็นำมาเป็นส่วนผสม กล้วยและเม็ด ท่านก็ได้นำมาเป็นส่วนผสม ว่านมีหัวมีเถามีใบมีดอกทั้ง5ท่านก็นำมาต้มมาคั้นเอาน้ำมาเป็นส่วนผสม ดอกไม้แห้งเกสรเช่นดอกไม้มะลิ เกสร108ท่านก็ได้นำมาตากแล้วก็นำมาเป็นส่วนผสม ผงธูปก้านธูป ที่อยู่ในวิหารในอุโบสถ ท่านก็ได้นำมาเป็นส่วนผสม ใบลานที่เป็นใบลาน เป็นภาษาบาลี ภาษา เป็นวิชาท่านก็ได้นำมาเผาเอาผงถ่านนำมาเป็นส่วนผสม ผงช็อก ที่เขียนอักขระวิชาอาคมลงบนแผ่นชนวนหรือแผ่นกระดาน ท่านก็ลบเอาผงช็อกนำมาเป็นส่วนผสม ผงช็อกก็มีหลายสีนะครับมีหลายสีเพราะสมัยนั้นจะมีหลายสี แล้วท่านก็ได้ปลูกเสกผงพุทธคุณทั้ง5นะครับมีผง กิติยาคมแคล้วคลาดปลอดภัยผงปัทมัง อยู่ยงคงกระพันชาตรีปกป้องอันตราย ผงอิทธิเจเมตตามหานิยมค้าขายดีร่ำรวย ผงตีนิสิงเห มหาอำนาจเสริมบารมี ผงมหาราชนะครับ แล้วก็มีผงทองผงนาคผงเงิน และผงตะไบทอง ผงตะไบนาคผงตะไบเงินนะครับก็คือสร้างแล้วแต่รุ่นนะครับแต่รุ่นนี้มีผงตะไบเงินตะไบนาค ตะไบทองนะครับองค์นี้นะครับที่จะเอาลงให้ท่านดูนะครับ แล้วก็ ว่านมีหลายชนิดนะครับคือว่านมีหัวท่านก็ได้นำเอามา ตากแล้วก็นำมาต้มบดเอาคั้นเอาน้ำนะครับเพราะว่านชนิดนี้มีพุทธคุณทางด้านเหนียวอยู่ยงกระพันนะครับเพราะคนสมัยก่อนนิยมอาบน้ำว่านกันนะครับแล้วพระในยุคสมัยสร้าง 700-800 ปี 400 ปีสมัยนั้นก็ จะนิยมนำเอาว่านที่อยู่ยงกระพันเหนียวนะครับมาเป็นส่วนผสมนะครับ แล้วพระองค์นี้ก็ได้พระองค์รูปนี้ผมก็ จะขยายนะครับวันนี้จะขยายด้วยกล้องนะครับจะขยายด้วยกล้อง 50x ขยายได้ถึง 1600x ให้ทุกท่านได้ชมว่าเนื้อข้างในของพระสมเด็จวัดระฆัง ที่กล่าวมานี้ มีผงพุทธคุณอะไรบ้างครับนะครับแล้วความเก่าอายุมากกว่า150 140 150 ปีนี้ ว่าแห้งขนาดไหน นะครับแล้วก็มีคราบแคนไซต์คราบน้ำว่านคราบ น้ำอ้อยคราบน้ำมันตังอิ้วและ ความ หดย่นย่อ ที่มีอายุมากกว่า150 ปี จะย่นย่อขนาดไหนครับเชิญชมนะครับผมจะขยายในกล้อง ขยายลงในกล้องให้ดูนะครับ นะครับ ปรับแสงแป๊บหนึ่งนะครับ ผมปรับแสงแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ นี่ครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ สร้างในยุคพ.ศ. 2414 นะครับ เป็นเนื้อทรายทองนะครับมีผงพุทธคุณมากนะครับ ดูครับคราบแคนไซต์นะครับ พระเก่าๆต้องมีคราบแคนไซต์ครับคราบแคนไซต์คือคราบน้ำคราบมวลสารคราบผงพุทธคุณคราบน้ำว่านคราบน้ำที่อยู่ในตอนสร้างนะครับพอพระหดย่นหดอายุมากกว่า 140-150 ปีครับคราบตัวนี้นะครับจะขึ้นลอยขึ้นมาแล้วมาเคลือบทับพระอีกทีหนึ่งครับนี่ครับที่บอกคราบน้ำว่านคราบแคนไซต์นี่ครับคราบดินคราบน้ำดินคราบดินศักดิ์สิทธิ์คราบมวลสารคราบพุทธผงพุทธคุณนะครับนี่ครับ นี่ครับ แล้วพระองค์นี้ก็เป็นพระ เนื้อเรียกเนื้อทรายทองนะครับเป็นสีทองนะครับนะครับ สีทองนะครับดูครับ นะครับ สวยครับองค์นี้สวยมากนะครับ นะครับ สวยมากครับ นี่ครับขาวๆนี่คือผงพุทธคุณผงช็อกนะครับผงช็อก นี่ครับผงช็อก นะครับ นะครับอันนี้คือ ไอ้สีอย่างนี้ คือเป็นผงตะไบนาคนะครับนี่ครับ ผงตะไบนาคครับนี่ผงตะไบนาค ผงตะไบนาคนะครับ ถ้าดำๆนี้ก็คือผงตะไบเงินนะครับ ผงตะไบเงินนะครับ อันนี้ผงตะไบนาคครับผงใบตะไบนาคไอ้ขาวๆนี่คราบแคนไซต์นะครับคราบแคนไซต์เคลือบทับถมแล้วครับ ตอนนี้ทับถมทั้งลักคราบถมทั้ง ผงตะไบเงินตะไบทองนะครับนะครับเดี๋ยวดูองค์นี้มีผงตะไบทองคำไอ้ ผงตะไบทอง บางตะพานไหมครับ ครับลองดูครับ นะครับ นี่คือผงพุทธคุณครับนี่ผงพุทธคุณ นะครับผงพุทธคุณผงพุทธคุณอันนี้อะไรครับนี่ผงหยกครับเม็ดหยกครับ นี่เม็ดหยกครับ เขียวนี่คือเม็ดหยกนะครับคือคราบแคนไซต์สีขาวคือเคลือบทับแล้วครับเห็นเขียวมานิดเดียวเองครับนี่ครับ นี่ครับดูครับ นะครับโอ้โหผมนะ ผงตะไบนาคครับอันนี้ผงตะไบนาคครับ ผงตะไบนาคจะเยอะครับ เขียวๆนี่ครับอันนี้ หยกนะครับเม็ดหยก เม็ดหยกนะครับ เม็ดหยก นะครับ ครับดูครับนี่ครับคือแล้วถ้าเราขยายด้วยกล้อง 1600x มันจะเห็นทั้งหมดเลยครับดูด้านในครับ อันนี้คราบนี้ครับคือคราบแคลไซต์ครับคราบแคลไซต์ที่ คือตกผนึกเคลือบทับพระอีกทีหนึ่งครับ นะครับเดี๋ยวผมจะ เบาแสงมาครับเบาแสงให้หน่อย นี่ครับผมจะเบาแสงลงมานะครับ เบาแสงลงมาเพื่อว่าจะเห็นอะไรบ้างนี่ครับ นี่ครับนี่ผงคุณนี่ครับเห็นไหมครับคุณนี่คือ คุณนี่คือผงพุทธคุณครับผงพุทธคุณนะครับขาวคุณครับเนี่ยคุณขาวขาวนี่คือผงช็อกนะครับผงช็อกไอ้แดงๆเล็กๆนี่คือเป็นเล็กๆอย่างนี้คือเป็นพระแตกหักที่บดนะครับบดพระแตกหักนะครับ อันนี้ขาวๆนี่ผงช็อกนะครับผงพุทธคุณไอ้คราบนี่ครับซอกแขนนี่ครับ ซอกแขนนี่ครับคือภาพแคนไซต์ครับคราบน้ำแคนไซต์คราบน้ำว่านคราบน้ำดินคราบน้ำทั้งหมดนะครับคราบพับ คราบ แล้วก็ดัน ขึ้นมาแล้วก็ตกผนึกนะครับเคลือบพระนะครับ ไอ้ดำๆนี่ครับรู้ไหมอะไรครับเนี่ยลักนะครับอันนี้ลักดำนะครับคือร่อนออกไปหมดแล้วครับร่อนออกไปหมดแล้วนะครับ ดูข้างนี้ครับ นี่ครับนี่คราบแขนไซส์ครับคราบแขนไซส์ครับอันนี้ผงตะไบทองนะครับอันนี้ผงตะไบทอง นี่ครับผงตะไบทอง นี่ผงตะไบทองนะครับ ผงตะไบทองนะครับ ครับดูครับ อันนี้ผงตะไบทองบางสะพานนะครับ ผงใบตะพอันนี้ก็จะเป็น ผงตะไบเงินนะครับผงตะไบเงินนะครับอันนี้ผงตะไบทองนะครับผงตะไบทอง นะครับ นี่ผงพุทธคุณนะครับผงพุทธคุณนะครับขาวๆนี่ผงพุทธคุณผงช็อกนะครับ นี่ครับสีเหมือนนี่ครับผงพุทธคุณนั่นเลยครับ ผงพุทธคุณนะครับ นี่ครับดูง่ายครับถ้าเป็นพระสมเด็จพระคังถ้าเรารู้ เราต้องรู้ว่าผงพุทธคุณท่านมีอะไรเป็นคือผงพุทธคุณหลักนะครับ นะครับเนื้อนี่จะแห้งนะครับดูครับแห้งมากครับ ดูครับอยู่ในองค์พระนะครับดูนะครับ จะมีผงช็อกนะครับอันนี้เป็นผงนาคครับอันนี้ผงตะไบนาคนะครับผงตะไบนาคอันนี้ผงตะไบทองนะครับ อันนี้เป็นผงตะไบเงินนะครับ อันนี้เป็นผงพุทธคุณองค์นี้พุทธคุณเยอะครับขาวๆเป็นจุดๆนะครับ นี่ผงพุทธคุณครับผง นะครับผงพุทธคุณเยอะครับ นะครับ สวยครับพระองค์นี้สวยมากนะครับสวยสวยจริงๆ สวยมาก นะครับเดี๋ยวผม จะขยับกล้องนิดนึงครับนี่ครับ สวยครับนี่ผงนาคครับผงตะไบนาคอันนี้ผงตะไบทองนะครับ ผงตะไบทองผงตะไบทองมีเยอะครับองค์นี้ นะครับเป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อทรายใส่ทองนะครับเนื้อทรายทองเป็นเนื้อที่สวยมากองค์นี้นะครับ ดูคราบครับคราบแคนไซต์คราบน้ำว่านนะครับเห็นไหมครับอยู่ข้างล่างเนี่ยตามร่องไหมครับเนี่ยเคลือบทับถมนะครับเนี่ยทั้งหมดเลยครับเคลือบทับถมหมดแล้วครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับพระอายุมากกว่า140 150 ปีจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับจะมีคราบแคนไซต์ครับสมเด็จพระระฆังจะมีคราบแคนไซต์ธรรมชาตินะครับ นี่คราบแคนไซต์ครับนี่ครับ นี่คราบแคนไซต์ทั้งหมดเลยครับเนี่ย เคลือบทับถมหมดนะครับคราบแคนไซต์อีกทับลักอีกทีนึงครับทับลักเสร็จมาทับถ้ามีผงตะไบผงอะไรก็ทับต่ออีกครับทับถมจนมอง ถ้าอยู่ไปนานๆก็จะมองไม่เห็น มวลสารอะไรเลยครับทับถมหมดเลยครับนี่ครับนี่อันนี้ขาวๆนี่คือเป็นเม็ดพุทธคุณครับนี่ครับ นะครับดูครับ นี่ผงหลักนะครับอันนี้คือยุคนี้คือเป็นยุคสร้าง ถวาย ให้ สร้างในยุคสมัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ขึ้นครองราชย์นะครับในปีพ.ศ. 2411 นะครับสร้างให้กับเจ้านายแจกจ่ายให้กับเจ้านายนะครับ ในยุคนั้นนะครับ นะครับ นะครับสวยมากครับสวยสวยจริงๆแต่พระองค์นี้ นะครับผมได้มานะครับคือพี่เขาให้ได้มาครับพี่เขามีพระเยอะให้ผมมาดูผมดูให้ท่านหลายองค์ มากกว่าเป็นร้อยองค์นะครับ ผม บอกว่าผมอยากได้พระ สักองค์หนึ่งผมไม่ได้ดูให้ดูฟรีครับดูให้ท่านฟรีท่านก็ ผมก็เลยเห็นท่านถือมามีพระแบบนี้ผมอธิษฐานบอกว่าอยากได้แบบพระแบบนี้สักองค์ในใจจู่ๆท่านก็ทำหล่นหักแตกลงมาครับ2 องค์แล้วท่านก็ให้ผมดื้อๆให้เฉยๆนะครับ โดยไม่ได้เรียกร้องอะไรท่านก็ให้เฉยๆครับ ผมก็ได้ ขอบพระคุณท่านมากเลยครับท่าน เพราะว่าผม ดูพระให้ท่านมาบ่อย ครับพระท่านมีแต่พระดีๆนั่นเลยครับ นะครับนี่ครับพระท่านมีแต่พระเก่าแก่พระเก็บพระโบราณนะครับพระสมเด็จสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ผมก็เลยว่าผมดูพระท่านมาเยอะแล้วแต่ผมก็อธิษฐานว่าสักวันท่านต้องให้พระผมสักองค์ท่านให้มา สมเด็จวัดระฆัง นะครับที่หลุดมือผมอธิษฐานว่าขอจะได้องค์นี้ท่านก็ทำหล่นแตกมือเป้งเลยครับ องค์นี้หักแตกเลยครับผมเลยเอาไข่ขาวมาซ่อมเอาครับ ก็ถึงได้มาครับ ผมขอขอบพระคุณ พี่เขามากเลยครับนี่ครับนี่ครับคราบแขนซ้ายไหมครับคราบแขนซ้ายจะเคลือบนะครับนี่ครับคราบแขนซ้ายนั่นเลยครับเคลือบทับถมพระนะครับนี่ทั้งหมดเลยครับเห็นไหมครับ เคลือบแขนซ้ายครับทับถมนี่อันนี้ขาวๆนี่คือผงช็อกครับผมพุทธคุณนะครับอันนี้ก็ จะเป็น ผงตะไบหน้าครับอันนี้ตะไบเงินอันนี้ตะไบทองครับผงตะไบทอง ผงตะไบทองครับอันนี้ผงตะไบทองนะครับ นี่ครับ ดูครับพระสวยมากเนื้อเหลืองนะครับเนื้อเหลืองเป็นผงทรายทองครับเขาเรียกว่าเนื้อทรายทองนะครับ แล้วก็ยิ่งมีผงตะไบเงินตะไบนอกตะไบเงินตะไบทองตะไบนาคเยอะเลยครับเห็นไหมครับนี่ครับยาวๆนะครับผงตะไบ บางสะพานผงตะไบทองบางสะพานครับ สวยครับองค์นี้สวยมากนี่ครับแตกนะครับเนี่ยหักนะครับแตกก็ดีครับแตกหักดูพอหักเป็นชิ้นออกมานะครับเนี่ย แต่ก็ดูข้างในครับ ผมเอาไข่ขาวนะครับไข่ขาว ติดเอาครับแล้วก็พอแตกหักมาผมยิ่งชอบเลยครับท่านให้ผมมาผมชอบมากเพราะหักดูข้างในครับเป็นเนื้อเดียวครับ พระนี่จะเป็นเนื้อใส่ทองเนื้อเดียวแล้วก็มีผงพุทธคุณนะครับขาวๆไหมครับเนี่ย ข้างในมีผง ขาวๆแล้วมองข้างในก็จะมีผงเป็นพระสุมกอหักข้างในครับมีผงมีทุกอย่างครับอยู่ข้างในหักออกมาเห็นขาวๆเนี่ยที่อยู่ด้านในเนี่ยครับ นี่ครับนี่คือพระแตกหักนะครับนี่หักมาเห็นขาวๆเหมือนครับคือเห็นผงพุทธคุณนะครับ นี่ครับ พอหักออกมาเนี่ยเป็นรอยเนี่ยรอยร้าวแตกนะครับเนี่ยคือแตกหักผมก็เอานี่ครับขาวๆนี่มีผงพุทธคุณมองเห็นชัดเจนนะครับแตกยิ่งแตกอย่างนี้ผมชอบมากเลยเพราะว่า คือเห็นมวลสารข้างในครบครับ ครับนี่ครับผงเล็กๆน้อยๆนี่เห็นหมดเลยครับเป็นพระหักแตกเป็นพระเป็นผงพุทธคุณผงปัทมังนะครับเห็นชัดเลยครับนี่ครับ ผงเขาขุ่นข้างในเห็นชัดหมดเลยครับ พระแท้ครับเนื้อในเนื้อนอกจะสีเดียวกันนะครับแล้วก็ข้างในที่แตกมาต้องเห็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับนี่ครับเห็นไหมครับเนื้อเขียวนี่ครับเห็นไหมครับนี่ ผงหยกไหมครับเล็กๆเนี่ยผงหยกนะครับ นะครับ พระองค์นี้สวยมากครับสวยจริงๆสวยมากครับ นะครับสวยมาก นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านได้ดูครับว่าพระแท้ๆนะครับ พระแท้ๆสร้างในยุคปีพ.ศ. 2411 นะครับนี่ครับเป็นอย่างนี้นะครับสร้าง ให้เจ้านายนะครับให้กับแจกให้กับเจ้านายครับเห็นไหมครับสวยมากครับ สวยจริงๆครับนี่ครับผงนี่ครับผงหยก เนี่ยผมหยกผมพุทธคุณนะครับเดี๋ยวดูด้านข้างนะครับ องค์นี้มีอะไรให้ดูบ้างดูด้านหลังกันครับ ดูหลังครับนี่ดูด้านหลังครับโอ้โหนี่ เขียวๆนี่ครับผงหยกครับนี่ผงหยกครับเจอแล้วครับผงหยก ผงหยกครับนี่ผงหยก ผงหยกครับผงหยก ผงพุทธคุณครับโอ้โหเยอะมากครับดูครับนี่แหละพระแท้ๆนะครับนี่ครับผงหยกครับเม็ดหยกครับนี่เม็ดหยกนี่ครับเม็ดหยกเขียวๆครับ นี่เม็ดหยกนะครับพระ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับเขาจะมีผงหลักนะครับผงหลักผงพุทธคุณหลักนะครับมีนี่ครับเขียวๆครับ นะครับเห็นชัดครับ ผงขาวๆหัวขุ่นๆเหมือนเล็บมือนะครับสีเหมือนเล็บมือกับผงพุทธคุณครับนี่ผงหลักนะครับนี่ใช่ครับนี่พวกนี้ใช่หมดเลยครับนี่ครับเนี่ยเขียวๆอย่างนี้ครับ องค์นี้ผงนี่ครับเม็ดเบอร์เริ่มเลยครับนี่ครับนี่ผงช็อกเม็ดเบอร์เริ่มเลย นี่ครับผงช็อกเม็ดเบอร์เริ่มนะครับนี่ครับนี่คือครับพระสมเด็จวัดระฆังดูง่ายครับแล้วพระต้องอย่างนี้ครับถึงจะสะอาดแต่ก็ต้องมีคราบแคนไซต์นะครับ คราบแคนไซต์ต้องมีนะครับนี่ครับ ดูครับไอ้ลักดำนี่คือลักนะครับ ลักดำแล้วก็คราบแคนไซต์ทับถมแล้วก็มียาวๆเส้นๆพวกนี้ครับพวกนี้เป็นผงตะไบเงินนะครับ ผงตะไบเงินนะครับดูครับ ดูครับ นี่ครับจากแห้งครับพระก็ต้องแห้งอย่างนี้ครับพระอายุมากกว่า140 ปีก็จะแห้งครับ แห้งครับดูครับนี่มวลสารครับเห็นครับผงขาวขุ่นครับเนี่ยเหมือนเล็บเราครับเป็นสีเหมือนเล็บนะครับนี่ครับ สีเหมือนเล็บเลยครับ นี่ครับสีเหมือนเล็บเลยนี่ครับ สีเหมือนเล็บเลยครับเนี่ย ผงหลักพวกนี้ต้องมีครับขาวๆพวกนี้ต้องมีครับคือผงสมเด็จพระระฆังต้องมีครับนี่ครับ เนี่ยต้องมีครับ ไอ้ผงทองนี่คือในยุคนี้ผงตะไบทองตะไบเงินคือในยุคนี้นะครับถึงจะมีนะครับในปีนี้นี่ครับผงพุทธคุณครับนี่ผงพุทธคุณเม็ดเบอเริ่มเลยครับ นี่ผงพุทธคุณนะครับ นี่ครับอันนี้ครับนี่ผงหยกครับผงหยกนะครับนี่โอ้หยกเขียวครับนี่หยกเขียว นะครับหยกเขียวเม็ดเบอเริ่มเลยครับเห็นไหมครับ เนี่ยหยกเขียวเม็ดเบอเริ่มเลยนี่ครับนี่แหละครับแล้วก็นี่ครับนี่ก็เป็น นี่ครับผงพุทธคุณครับผงพุทธคุณครับข้างในนี่ผงพุทธคุณครับ นี่ผงพุทธคุณหมดเลยนะครับ เม็ดพระแตกหักพระสุมกอก็มีครับแต่เม็ดเล็กๆมากนะครับนี่ครับ นี่ครับดูครับ จะได้เห็นครับว่าเนื้อพระของพระสมเด็จวัดระฆังสร้างในยุคปีพ.ศ. 2514 เป็นยังไงครับ ทุกท่านจะได้รู้นะครับว่าพระแท้ๆก็ต้องเนื้อต้องแห้งต้องแกร่งอย่างนี้ครับแห้งนุ่มนุ่มนะครับแตกหักออกมานี่ยิ่งดูง่ายครับดูครับผงพุทธคุณครับ นี่นะครับผงเขียวนะครับนี่ครับดูครับนี่ครับผงพุทธคุณต้องเป็นอย่างนี้ครับ สมเด็จวัดระฆังต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ ผมเอาดูด้านหน้าอีกทีนะครับ ครับ ดูด้านหน้านะครับ นะครับ ครับถ้าถูกใจก็ กดถูกใจนะครับผมจะได้มีกำลังใจเอาพระเก่าๆโบราณลงให้ดูนะครับทุกท่านครับเพราะว่าผม มีพระ โบราณเก่าๆผมจะได้เบิกมาจากไปเบิกมาลงให้ดูครับนี่ครับนี่ครับ ทองครับ ทองนี่ครับคือทองบางสะพานนะครับผงตะไบทองบางสะพานนะครับ นี้ครับ นะครับสวยนะครับ นี่ครับเม็ดขาวขุ่นครับข้างในจะมีหยกด้วยครับตรงหน้าอกเลยครับเนี่ย นี่ครับสวยมากครับนี่ครับคาบแขนซ้าย ดูองค์พระครับ สวยมากครับดูครับ นี่ของแท้ต้องเป็นอย่างนี้ครับต้องเป็นอย่างนี้นะครับ พระสมเด็จระฆังต้องดูให้เก่านะครับต้องเป็นของเก่าแล้วมวลสารต้องมีตามที่เขาเขียนบอกเล่าต่อกันมานะครับเพราะว่าผงของท่านเป็นผงที่มีพุทธคุณทั้งนั้นที่ท่านนำมาสร้างคือพระท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ แม้สัมผัสยังรู้ว่าเป็นพระแท้นะครับเพราะพระท่าน มีมูลค่ามีราคาประเมินไม่ได้เพราะสัมผัสก็ยังรู้ว่า มีพุทธคุณแค่สวดพระคาถาปลุกพระ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนังธัมมังอาราธนังสังฆังอาราธนัง พุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมนะมะปะทะนะโมพุทธายะนะมะปะทะนะโมพุทธายะนะมะปะทะนะโมพุทธายะครับสวดไปครับแล้วก็เพ่งใส่หน้าท่านแล้วก็ขอบารมีท่านบอกว่าลูกขอชมบารมี นะครับสวดไป สวดนะครับพอสวดจบเพ่งใส่หน้าท่านนะครับ ก็จะรู้เลยครับมือจะสั่นปัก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 เลยครับมือจะสั่นเลยครับเพราะพระสมเด็จครั้งนี้สัมผัสได้นะครับสัมผัสได้ ครับเพราะ ผงพุทธคุณทุกอย่างที่ท่านนำมาสร้างมีพุทธคุณทั้งนั้นแล้วสัมผัสได้นะครับเพราะคนโบราณสมัยก่อนเขาจับพุทธคุณเอานะครับเขาไม่มีกล้องอย่างพวกเราเขาไม่มีกล้องแบบ 1600x ที่ขยายตัวนี้ครับเขาไม่มีนะครับเขาไม่มีกล้องขยายนะครับเขาใช้สวดพระคาถาปลุก แล้วก็สัมผัสนะครับถึงรู้ว่าเป็นพระแท้นะครับ คนโบราณเขาออกรบไปไหนเนี่ยเขาอยู่ยงกระพันเขา สมัยก่อนเขาใช้ ฟันกันนะครับฟันกันนะครับ แล้วก็เหนียวนะครับอยู่ยงกระพัน พระสมเด็จระฆังเขาบอกว่าเอามาฝนกินเป็นยารักษาโรคหาได้นะครับสมัยก่อนนะครับเพราะในผง ในสมเด็จระฆังมีผงว่านชนิดหนึ่งที่รักษาโรค108ครับคือว่าน108นะครับ ครับสวยมากครับดูครับดูความเก่าครับ ดูความเก่านี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับ เป็นหลุมเป็นหลุมเป็นบ่อเลยครับนะครับเห็นไหมครับ เก่ามากครับดูครับ ดูครับ ครับคลิปนี้ก็ขอ จบแค่นี้นะครับ ก็ถ้าถูกใจก็กดถูกใจผมนะครับผมจะได้มีกำลังใจ เอาของเก่าโบราณ ที่ได้ สะสมไว้ จากตั้งแต่บรรพบุรุษถึงตัวผม นะครับเอามาให้ทุกท่านได้ชม ว่าของแท้ๆเป็นยังไงมันจะดูไม่สวยเหมือนของที่ทุกวันนี้ที่นะครับ ต้องขอบอกนะครับของผมมันจะไม่สวยมันจะไม่สวยมันจะไม่สวยเหมือนของสมัยนี้นะครับเพราะของผมเก่าจริงๆนะครับเก่าจริงๆของเก่ามันต้องเก่ามันไม่ใช่ของใหม่นะครับดูครับมันจะเก่าจริงๆนะครับ เพราะของเก่ามันต้องเก่าจริงๆนะครับเพราะอายุมากกว่า140 150ปี160ปีนะครับบาง นะครับ ครับ ก็จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ